สวัสดีครับ หลังเลิกงานตอนเย็นๆ หลังเลิกงานเสร็จใช้เครื่องตัดหญ้าเสร็จแล้ว เพื่อนๆไม่มีเวลาตัดหรือทิ้งเครื่องตัดหญ้าไว้นานๆเป็นอาทิตย์หรือเป็นเดือน เราควรทำสิ่งนี้คือ ถ่ายน้ำมันออกมาจากถังน้ำมันให้หมด ขอย้ำนะครับ ถ้าเกิดเราตัดหญ้าเป็นประจำหรือแค่อาทิตย์เดียวนี่ไม่จำเป็นต้องทำ ถ้าเรามีธุระหรือมีงานประจำทำ ทิ้งเครื่องตัดหญ้าไว้เป็นเดือนๆ เราควรต้องทำนะครับ เพื่อรักษาเครื่องตัดหญ้าให้อยู่กับเรานานๆ ใช้ได้นานๆ เราก็ควรถ่าย ถ่ายน้ำมันออกจากถังน้ำมันออกให้หมด ถ้าเราไม่ทำนี่มาตัดอีกที น้ำมันมันอาจจะแห้งก็ได้ คราบน้ำมันสองทีอาจจะไปอุดตันคาบูอาจจะสตาร์ทไม่ติด นี่ครับ ถ่ายน้ำมันออกมาให้หมดเลย จะถ่ายน้ำมันเสร็จแล้ว เราก็จะสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้จนกว่าน้ำมันจะหมด เพราะน้ำมันมันจะเหลือคาคาบูอยู่นะครับ นี่มาดูวิธีสตาร์ทก่อนนะครับ เวลาสตาร์ทนะครับเพื่อนๆ เราต้องควรดึงตรงๆแบบนี้นะครับ ดึงตรงๆอย่าให้เชือกมันสีกับ รูรูที่เราดึงออกมานะครับนี่ บางท่านดึง ดึงออกมาแล้วมันสี มันจะทำให้เชือกขาด ดึงตรงๆครับ เวลาถ่ายน้ำมันเสร็จแล้วเราก็สตาร์ททิ้งไว้เลยนะครับ จนกว่าน้ำมันจะหมดเอง ทิ้งตัดหญ้านานๆเป็นเดือนควรทำนะครับ เวลากลับมาใช้ใหม่เราก็เติมน้ำมัน เหมือนเดิม ก็กลับมาใช้ใหม่ได้ตามปกติ เวลาน้ำมันใกล้จะหมดแล้วเครื่องมันจะสั่นหน่อยนะครับ ประมาณนี้ ส่วนหัวเกียร์ตัวนี้ เราควรอัดจระบีเป็นประจำนะครับ เพราะมันอยู่ข้างในเราไม่รู้ว่ามันจะแห้งหรือเปล่า นี่ครับ อันนี้คือสลิงดูดยา หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปเลยครับ เข้าไปบอกเขาว่า ซื้อสลิงดูดยาตัวเล็ก ตัวละสี่บาทครับ ไม่แพง ส่วนจระบีใช้เป็น จระบีเบอร์สองใสๆอย่างนี้นะครับ มันจะ ไม่หนืดมาก เหมาะกับหัวเกียร์เครื่องตัดหญ้าเบอร์สอง เราอัดจระบีเบอร์สองนี้ไปเรา เวลาเราตัดหญ้าเราเราจะรู้สึกได้เลยว่ามันจะหัวเกียร์มันจะนิ่มขึ้น หมุนได้คล่องขึ้น บางทีเราตัดหญ้าไปเป็นปีๆเราไม่เคยใส่เลย บางทีมันจะมีเสียงดังกึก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 หน่อย แต่เราต้องใส่เป็นประจำนะครับมันถึงจะดี หัวเกียร์ได้อยู่ทนทน นี่ครับเวลาดูดจระบี เราเอาปลายจิ้มลงไป ที่จระบีแล้วเราก็ ดึง ดึงสลิงขึ้นมาอย่างนี้ครับ มันจะดูดขึ้นมาเอง ใช้สลิงงี้ง่ายนะครับไม่เปื้อนมือเลย เราไม่ต้องจำเป็นต้องสัมผัสจระบีโดยตรงเลยนะครับ นี่ครับ ดูดให้เต็มหลอด ผมจะอัดแค่สองสลิงก็พอนะครับสองสลิงสลิงเบอร์เล็ก หัวเกียร์เครื่องตัดหญ้าของเพื่อนๆจะนิ่มขึ้น เราใช้ใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับไม่มีเสีย เสร็จแล้วเราก็ ปิดหัวน็อต ประมาณนี้นะครับ ส่วนตรงข้อตรงนี้ก็มีที่อัดจารบีเหมือนกันนะครับ นี่ มันเป็นช่วงหมุนของ เครื่องตัดหญ้ากับแกนนะครับ ตัวนี้เราอัดจารบีไม่ต้องเยอะครับ แค่หน่อยเดียวพอพอให้มันลื่นๆ ไม่ให้มันฝืด ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ใส่น็อต ทำแค่นี้เครื่องตัดหญ้าเราจะอยู่กับเราไปนานๆ ไม่มีเสียแน่นอนครับ บวกกับตอนที่เราผสมน้ำมันกับ น้ำมันเชื้อเพลิงกับน้ำมันโอโตลูป ต้องผสมตามคู่มือนะครับ ยี่สิบห้าต่อหนึ่ง เครื่องตัดหญ้าเราก็จะใช้ได้ไปนานๆ หัวเกียร์ก็ควรอัดจารบี ส่วนคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ